อันนี้ผมจะมาเล่น skin เจ้าตัวของ Invisible นะครับ ส่วนฆาตกรตอนนี้ ก็เป็นเจ้า Slasher skin ฟักทองนะครับทุกคนตาตายตาตายตาตาย เกือบแล้วเกือบละเมื่อกี้ โอ้มัวมัวแต่คุยกับคนดู ไปดูหลังเลย ไปก่อนนะ เพื่อให้เวลา มันลดเร็วๆเกมจะได้จบไวๆ ไปก่อนครับทุกคน อะไรแม่ อ่ะ เอาเราไปดูกันเถอะ นะครับอุ้ยไม่มีเครื่องไฟนะ ก็มาไล่เลยตรงเนี้ย เออตก เสียแล้ว <laughs> วิ่งยาวเลยล่ะ ตอนนี้วิ่งยาวเลยหาคนไฟต่อครับ ตรงนู้นเนี่ยน่าจะยังไม่ปั่น นี่ไงว่าแล้วยังไม่ปั่น นี่ก็ปั่นไฟก่อนนะ ผมจะได้มีตรา อีกอันนึงอยู่ไหนวะอันนี้นี่ไงผมเจอแล้วเอากล่องพยาบาลกัน เอาเมดคิด ไปก่อนนะ เออ เออ อ๋อ นี่ได้ละ ก็ ว่าจะไปช่วยเพื่อนสักหน่อยนะ แต่ว่าเพื่อนน่าจะอยู่แหละเราก็เดินไปช่วยดี อุ้ยบล็อกไม่ทัน มันบล็อกไม่ทันวะ คนเชื่อเขาไป ตัดไปเลยเล่นโชว์เลยเล่นโชว์เลย คนเขาอยู่นู่นละ อุ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว เขาอ้อมเขาว่าเขาอ้อม อ้อมไหมเนี่ยอ้อมเขาไปเลยอ่ะ เขาไม่ได้ให้ผมเล่นเลยอ่ะ กิน บ็อกซี่โคลา กินสตรอเบอร์ บ็อก เปลี่ยนเอา พอละกินยาดีกว่า